พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงมีความห่วงใยในราษฎรของพระองค์ในทุกถิ่นที่ของประเทศไทย ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมทุกสุขของราษฎรด้วยพระองค์เอง เพื่อที่จะได้รับทราบถึงความเป็นอยู่ตลอดจนอุปสรรคต่างๆในการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพ หากได้ทรงทราบถึงความทุกข์ยากก็จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในรูปแบบต่างๆดังเช่นในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นต้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับตั้งแต่ครองราชย์ ท่านออกเยี่ยมราษฎร ท่านเลยรู้ราษฎรทำการเกษตร เพราะงั้นท่านแปลพระราชฐานคือไปตั้งสำนักงาน ไม่ใช่ท่องเที่ยวพักผ่อนนะเพื่อหาน้ำให้ราษฎร เพราะงั้นถึงได้ ยุ่งอยู่กับการไฟฟ้าซึ่งมีแหล่งน้ำเยอะ ยุ่งกับชลประทานซึ่งมีระบบชลประทานที่จะเอาน้ำไปถึง ท่านก็ดูเรื่องดิน ท่านหาทางดินไม่ดีดินอะไรนะเรื่องป่าเรื่องนะเพื่อมีดิน ที่จะปลูกพืชพันธุ์ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหลายแหล่เนี่ย ท่านสนพระทัย ที่จะช่วยดูแลอยู่แล้วนะ แม้แต่น้ำอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็คงจะเห็นว่าหาน้ำมาให้น้ำมากน้ำท่วม หาทางเอาน้ำออกไปโดยเร็ว น้ำสกปรกช่วยทำให้เป็นน้ำดีท่านยุ่งอยู่กับน้ำเนี่ยหลายแนวความคิดนะ ท่านไม่ได้ดูด้านเดียว น้ำท่วมท่านก็ดู นะน้ำไม่ดีท่านก็ดู เพราะงั้น พระมหากรุณาธิคุณนั้นมีเป็นล้นเหลือนะ
นอกจากโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแล้วเนี่ยก็มี โครงการของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเรื่อง การจัดทำเรื่องของประมงในอ่างเก็บน้ำเรื่องการพัฒนาหมู่บ้านที่อยู่ไกลๆตามขอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์นะครับที่บ้านห้วยต้านะครับก็มีหลายๆโครงการครับผมก็มีความรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่า ประชาชนที่มาอยู่ในพื้นที่ในบริเวณรอบเขื่อนในบริเวณที่ ทางราชการได้จัดที่ให้นะครับก็ เขาก็มีความสุขแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ครอบครัว ของราษฎรเนี่ยวันเวลาผ่านไปก็ครอบครัวก็อาจจะขยายขึ้นเพราะนั้นในการพิจารณาในเรื่องของการพัฒนาต่อไปข้างหน้าเนี่ยเรื่องการเกษตรก็ตามเรื่องอาชีพเสริมก็ตามเนี่ยสิ่งพวกนี้เนี่ยหน่วยราชการหรือคนที่เกี่ยวข้องที่สามารถจะดูแลได้ก็ควรจะวางแผนในการดูแลเรื่องพวกนี้
สำนักราชเลขาธิการร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกรมชลประทานจากกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบแปด พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยการนำสื่อมวลชนร่วมเรียนรู้และถ่ายทอดพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีต่อราษฎรในเขตพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยได้รับพระราชทานความช่วยเหลือมาตลอดนับแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ได้เริ่มก่อสร้างเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
พระองค์ท่านไม่เคยแบ่งแยกว่าจะเป็น ศาสนาไหนเป็นชนชาติไหนหรือเป็นเผ่าไหนเป็นเชื้อชาติอะไรขอให้ เป็นคนไทยนะครับมีเชื้อสายความเป็นไทยแล้วก็เป็นคนดีตั้งใจที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถที่จะได้รับพระราชทานความช่วยเหลือทั้งนั้นแล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำต่างๆเหล่านี้มาเนี่ยก็คือเกิดขึ้นมาจากความร่วมมือต่างๆของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั่วไปหมดเลยนะครับถ้าขาดซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำให้การพัฒนาความช่วยเหลือหรือว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดีมันต้องเป็นความร่วมมือร่วมใจของทุกหน่วยทุกงานด้วยจะสังเกตเห็นว่าทุกงานของพระองค์ท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะบูรณาการเอาหน่วยงานในท้องถิ่นหน่วยงานส่วนกลางคนที่รับผิดชอบและก็ชาวบ้านมาร่วมกันทำเพราะฉะนั้นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นมามันถึงจะเป็นการสำเร็จอย่างยั่งยืนได้
โครงการพระราชทานความช่วยเหลือที่ประชาชนได้รับพระมหากรุณาธิคุณในกรณีต่างๆนั้น ได้แก่การให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาซึ่งจะนำไปสู่การให้ความช่วยเหลือแบบต่อเนื่องและยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อให้ราษฎรเกิดความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือโดยตรง
ดีใจสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ต้องไม่ต้องลำบากในเรื่องค่าเช่าบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เหนื่อยอีก เพราะว่าหนูอยากถ้าสมมติว่าหนูคิดว่าถ้าหนูเรียนจบ หนูจะเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ และจะดูแลพ่อแม่ไม่ต้องให้พ่อแม่ลำบากอีกต่อไปค่ะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่านมากค่ะ ที่ท่านช่วยเหลือครอบครัวของหนู ขอกราบขอบคุณค่ะ
อยากจะบอกว่า ปกติก็รักในหลวงอยู่แล้วค่ะ รักมากแล้วพอมีเหตุการณ์ที่ในหลวงได้ทรงพระราชทานความอนุเคราะห์ครอบครัวหนู ยิ่งรักแบบหาที่เปรียบไม่ได้ และหนูจะบอกว่าหนูจะเป็นคนดีเพื่อพ่อค่ะ จะทำดีเพื่อสังคม อนาคตก็เรียนจบสูงๆเลี้ยงแม่เลี้ยงยายได้ แล้วก็จะไม่ลืมว่าวันเนี้ยที่ผ่านมาครั้งหนึ่ง เคยได้รับความช่วยเหลือจากในหลวง ซึ่งเป็นน้ำใจที่เปี่ยมล้นมาก
โครงการพระราชทานความช่วยเหลือมีแนวทางในการพิจารณาให้ความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน ในรูปแบบของคณะกรรมการทั้งยังครอบคลุมถึงการให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มราษฎรที่ขาดแคลนปัจจัยในการพัฒนาคุณภาพชีวิต นับเป็นบุญโดยแท้ที่ได้มีโครงการพระราชทานความช่วยเหลือนี้ ซึ่งสามารถบรรเทาความทุกข์ยากและเดือดร้อนของราษฎรได้โดยตรง และเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ประชาชนชาวไทยจะต้องจารึกและสำนึกตราบจนชีวิตจะหาไม่